ขวามือปลาโอ ซ้ายมือเบล ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันเรียกได้ว่าตัวติดกันไปไหนไปกัน แต่แล้วมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้มิตรภาพของทั้งสองสั่นคลอน
ปลาโอ ตั้งใจหน่อยสิ ทำไมเล่นกากขนาดนี้ แล้วแบบเนี้ยพวกเราจะ cast เกมด้วยกันได้ยังไง
ใจเย็นๆน่ะเบล ปลาโอ เขาอาจจะไม่ถนัดแมปนี้นะ ก็อย่างที่แต้วมันบอกนั่นแหละ ฉันไม่ถนัดจริงๆ เบล เธอต้องให้เวลาฉันหน่อยสิ
หืม ปลาโอ เธอนี่มันเป็นภาระของทีมชะมัด เล่นตั้งหลายรอบแล้ว เธอก็ยังไม่ผ่าน เธอโง่หรือเปล่า สู้แต้วกับรุ้งก็ไม่ได้
เบล เธอพูดแรงไปแล้ว นั่นสิเบล กะอีแค่เกม ต้องพูดจาแรงๆใส่ฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ไม่อย่างนั้น เธอก็จะไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่พัฒนาสักที
ได้เบล ถ้าเธอเห็นเกมมันสำคัญขนาดนั้น ปลาโอ โถเบล เธอก็ไม่น่าพูดเลย นับจากวันนั้นเราทั้งสองคนก็กลายเป็นคนที่ไม่กินเส้นกัน ไม่ถูกกัน ปลาโอ ไม่เป็นไรนะ อย่าถือสาเบลเลย เบลยังหงุดหงิดอยู่ ช่างเถอะ แต่มาคุยกับฉัน เดี๋ยวก็โดนโกรธไปด้วยหรอก
เอาปลาโอ วันหยุดแบบนี้ปกติพ่อเห็นลูกอยู่กับแก๊งเพื่อนๆ แล้วทำไมถึงได้มานั่งจ๋องอยู่ในออฟฟิศพ่อได้เนี่ย
เฮ้ย คุณพ่อคะ อย่าให้พูดเลย ยายเบลน่ะ งี่เง่า เขาทำท่าเหมือนจะแบนหนู แค่เพราะเกม ยายนั่น ว่าหนูกาก ว่าหนูโง่ ก็ใช่สิคะ พวกเขาเล่นเก่งนี่ หนูแค้น ก็เลยพยายามเล่นให้ได้ แต่ก็ยังไม่ได้สักทีค่ะ
ปลาโอ ลูกฟังพ่อนะ การที่เราตั้งใจหรือซีเรียสกดดันมากไป มันก็จะออกมาไม่ดี บางทีถ้าลูกปล่อยให้ตัวเองอารมณ์ดีๆ ใจเย็นก่อน มันอาจจะออกมาดีขึ้นก็ได้
ขอบใจจ้ะเบล ว่าแต่คู่หูเธอเดี๋ยวเนี้ยไม่ตัวติดกันแล้วหรอ
ยายนั่น เมื่อวันหยุดเขาโกรธที่หนูไปว่าเขาเล่นเกมห่วย ก็ห่วยจริงๆนี่คะ ไม่ง้อหรอกเดี๋ยวจะได้ใจ
ว่าแล้วเชียวว่าทะเลาะกัน เบล เธอกับปลาโอเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ชั้นประถม ครูก็ไม่อยากให้เลิกคบกันด้วยเรื่องแค่นี้นะจ๊ะ
จริงอยู่ค่ะคุณครู หนูอาจจะพูดแรงไป แต่ที่หนูพูดไปมันเรื่องจริงทั้งนั้น
เบลจ๊ะ เพื่อนเขาอาจจะพยายามแล้วก็ได้ แต่มันอาจจะไม่ถนัด ขนาดเราเองก็ยังมีเรื่องที่ไม่ถนัดเลยนะจ๊ะ ดังนั้นลองใจเย็นๆ แล้วหันหน้าเข้าหากันดู เธอทั้งสองคนน่ะ ไม่ควรเลิกคบกันด้วยเรื่องแบบนี้
โอ้โห ปลาโอ วาดสวยมาก ลงสีก็ดี ปลาโอถนัดเรื่องแบบนี้สินะ นั่นสิ เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าเบลยังสู้ไม่ได้เลย รู้สึกเฟลเหมือนกันแฮะ ที่มีคนมาวาดตรงๆแบบนี้ ก็ฉันไม่เก่งเรื่องการวาดรูปนี่นา
ขนาดเราเองก็ยังมีเรื่องที่ไม่ถนัดเลยนะจ๊ะ ดังนั้นลองใจเย็นๆ แล้วหันหน้าเข้าหากันดู
ปลาโอ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย เจอกันตอนพักกลางวัน สองคนนั้นกำลังไม่ถูกกัน หรือว่าจะเปิดศึกกัน
ได้เบล เบลมันคงไม่ได้จะนัดตบยายนั่นหรอกใช่ไหม
ไม่หรอกมั้ง แต้ว เบลมันไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะ
เบล มีอะไรก็พูดมาเถอะ หรือว่าถ้าจะเลิกคบกับฉันถาวรก็
ใช่ เลิก เลิกทะเลาะกันดีกว่านะ
เบล นี่เธอไม่โกรธฉันแล้วจริงเหรอ
ฉันไม่ควรโกรธด้วยซ้ำ ก็เธอพยายามแล้ว ขอโทษนะ ที่วันนั้นปากเสีย ฉันเองก็มีจุดอ่อน มีเรื่องที่ไม่เก่ง แล้วพอใครมาจี้จุด ฉันก็ยังไม่ชอบเลย ปลาโอ มาพยายามด้วยกันใหม่นะ เพื่อความฝันที่เราสี่คนจะได้แคสเกมด้วยกัน
เบล ได้สิ ได้อยู่แล้ว เพื่อน ยังไงก็คือเพื่อน ในที่สุดทั้งสองคนก็ได้ปรับความเข้าใจกัน เยี่ยมไปเลย ทำการบ้านเสร็จแล้ว คราวนี้เราก็มีเวลารีแลกซ์
เอาล่ะ งั้นก็มาพยายามด้วยกันใหม่ ถึงเล่นแพ้ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ว่าอะไรเธอ
ก่อนหน้านี้ฉันได้หัดมาบ้างแล้ว fighting
โหย เล่นดีขึ้นแฮะ ปาโอ
นั่นน่ะสิเซอร์ไพรส์มาก เฮ้ย ฉันไม่เคยเล่นมาได้ไกลขนาดนี้เหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่กดดันแล้วก็ได้มั้ง
ลองถ้าเป็นแบบนี้ พวกเรา cast เกมด้วยกันได้สบายๆเลย
เอาสาวๆ เลิกทะเลาะกันแล้วเหรอเนี่ย เห็นเสียงเอะอะ ทีแรกพ่อก็ตกใจว่ามีเรื่องอะไร แต่ดูจากสีหน้าท่าทาง คงจะมีเรื่องดีๆ แน่นอนเลย
แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้จบลงไปได้ด้วยดี แต่ชีวิตจริงมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้เสมอไป ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่สำคัญคือการถนอมน้ำใจกัน เพราะมิตรภาพก็ไม่ต่างจากต้นไม้ที่ไม่ได้โตในวันเดียว รักษามันเอาไว้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะพ่อกับแม่ หลายวันกว่าจะเสร็จงานสินะคะ จ้าขิม ยังไงเราจะรีบกลับไปนะ แม่ฝากดูแลเจ้าไข่ตุ๋นด้วย โอเคค่ะ เรื่องเจ้าตัวแสบน่ะ เดี๋ยวขิมจะดูแลพาไปส่งโรงเรียนให้ทุกเช้าเลย พี่ขิม ดูสิ ไข่ตุ๋นเก่งไหม เฮ้ย เจ้าตัวแสบ ถึงบ้านเราจะอยู่ใกล้โรงพยาบาลก็เถอะนะ เล่นอะไรก็ต้องระวังระวังด้วย และแล้วเจ้าเป็ดน้อยก็ได้ไปเจอฝูงหงส์ซึ่งเป็นดินแดนของตัวเอง เอ เจ้าตัวแสบหลับแล้วสินะ วันนี้เล่นเยอะก็เลยหลับง่าย ดีล่ะ งั้นพี่นอนบ้าง พรุ่งนี้ตื่นไปโรงเรียนแต่เช้า ห้ามงอแงนะ ไข่ตุ๋น ทำไมมันเช้าเร็วจัง เหมือนเพิ่งนอนไปแป๊บเดียวเอง ไข่ตุ๋น พี่ก็ต้องตื่นเช้าเหมือนกัน พี่ยังไม่บ่นเลย ฝากด้วยนะคะคุณครู ยังสลึมสลืออยู่เลยเจ้าตัวแสบเนี่ย
ได้เลยจ้า หนูก็ข้ามถนนไปโรงเรียนดีๆนะจ๊ะ
รีบมารับไข่ตุ๋นด้วยนะพี่ขิม จ้า ไปแล้วนะคะคุณครู
ดูสิ บอสตัน เราว่านะ ไอ้ไข่ตุ๋นมันต้องปิ๊งโอลาฟแน่ๆ
ไม่ได้การฟีโน่เราได้ยินพวกผู้หญิงคุยกันว่ามันหน้าตาดีที่สุดในหมู่ผู้ชาย
ถ้าอย่างนั้นปล่อยไว้ไม่ได้ โอลาฟอาจจะชอบมันก็ได้อะ
เอาไงดีงั้นเราก็ต้องทำให้มันดูแย่ในสายตาโอลาฟงั้นสินะ
ก็ควรจะเป็นแบบนั้นแหละ แต่เราจะทำยังไง เอ๋ทำไมล่ะพริกแกง ทำไมไม่ให้เราเข้าใกล้ พอดีว่าเราเป็นเหาน่ะ อิง ช่วงนี้พยายามอย่ามาเล่นใกล้เราดีกว่านะ ฮะ เป็นเหา
ได้ยินไหมฟีโน่ยายนั่นน่ะเป็นเหาล่ะ
เรานึกอะไรดีๆออกแล้ว บอสตัน มาจ้า เอามาส่งกันเลยนะ การบ้านคัดลายมือที่ครูสั่งเอาไว้ นายว่าไงนะ บอสตัน นายจะขอเหาบนหัวเราตัวหนึ่ง นายจะเอาไปทำอะไรกันเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกพริกแกงคือเราอยากรู้ว่าเหาเนี่ยมันเป็นยังไงเราอยากลองเลี้ยงน่ะ
โอเค คันจะแย่ เดี๋ยวเราให้นายสองตัวเลย เรามีเยอะน่ะ
คุณครูกลับไปที่ห้องเรียนแล้ว ส่วนไอ้เจ้าไข่ตุ๋นมันก็หลับปุ๋ยดีละเจ้าเหาไปตั้งรกรากบนนั้นเลย ว่าแต่พริกแกงให้มาสองตัวนี่หว่าทำไมเหลือตัวเดียว ช่างเถอะรีบดีกว่านี่เป็นโอกาส
ขิม เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเมื่อกี้ถึงได้สะดุ้งแบบนั้นล่ะ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก พอดีว่ากระดาษมันบาดนิ้วเราน่ะ อย่างนั้นเหรอ ไปใส่ยาที่ห้องพยาบาลหน่อยไหม ไข่ตุ๋นไม่เอาไม่ร้อง แล้วก็อย่าเกาเยอะจนเลือดออกแบบนี้ ก็ไข่ตุ๋นคันนี่นา แปลกจัง จะว่าติดมาจากพริกแกง วันนี้ก็ไม่ได้เข้าใกล้เขาเลยนะ สงสัยว่ามีใครแกล้งงั้นเหรอ แต่พี่รูดไข่เหาให้แล้วนะ แล้วก็ใช้หวีเสนียดสางออกตั้งเยอะแล้ว ถึงอย่างนั้นไข่ตุ๋นก็ต้องตัดผมใช่ไหมอะ ไข่ตุ๋นไม่เป็นไร เชื่อพี่ไม่น่าอายหรอก ขอโทษด้วยนะคะคุณครู เขาไม่มั่นใจกับทรงผมเกรียนของตัวเองน่ะ
ทำไมจู่ๆน้องไข่ตุ๋นเขาตัดผมเกรียนละจ๊ะ หรือว่าน้องเขาเป็นเหาเหรอ
ใช่ค่ะคุณครู เหาเนี่ยเป็นปรสิตชนิดหนึ่งที่วางไข่แล้วก็ดูดเลือดบนหัวคนสินะ เฮ้ยขิม ทำไมอยู่ๆมาอ่านอะไรแบบนี้ล่ะ อย่าบอกนะว่าแกเป็นเหาน่ะ เปล่า ไม่ใช่ แต่ส่วนใหญ่ทุกคนก็เคยเป็นใช่ไหมล่ะ แล้วตอนเนี้ยคนที่เป็นก็คือน้องชายเรา
ไข่ตุ๋นทำไมวันนี้ไปนั่งก้มหน้าบนนั้น เอาหมวกปิดหน้าปิดตาด้วย
เราจะบอกให้โอลาฟมันหมดความเท่แล้วไง มันก็เลยว้าวุ่นแบบที่เห็นนั่นล่ะ
เดี๋ยวนะ บอสตัน แล้วนายทำแบบเนี้ย นายคิดว่าตัวเองเท่มากงั้นเหรอ
ทำไมกัน โอลาฟ เธอควรจะขำสิ ที่เห็นมันอยู่ในสภาพแบบนี้
มาไข่ตุ๋นไม่เป็นไรนะ ไม่น่าอายเลย คนที่ควรอายก็คือคนนิสัยไม่ดีที่ชอบแกล้งคนอื่นมากกว่า
ขอบคุณนะ โอลาฟ
ฟีโน่ ทำไมมันเป็นแบบนี้ มันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง
นั่นดิ ทำไมโอลาฟถึงได้
ฟีโน่ ไม่จริงนะ เราว่าเรารู้แล้วว่าเหาอีกตัวมันหายไปไหน ว่าแต่พริกแกงให้มาสองตัวนี่หว่า ทำไมเหลือตัวเดียว
มะหมายความว่ามันอยู่บนหัวนายสินะบอสตัน มิน่าพักนี้นายถึงได้เกาหัวบ่อยๆ
เอาล่ะครับนักเรียนก่อนจะเลิกแถว ครูขอแจ้งข่าวเกี่ยวกับสุดสัปดาห์นี้ จะมีหมอและพยาบาลมาทำการฉีดยาทุกคน
โหย ฉีดยางั้นเหรอ ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าก็พอทนได้อะ
โถเอ้ยกะอีแค่ฉีดยาสำหรับข้าน่ะมันเด็กๆ
ไม่นะ มันมีจนได้อะฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย แต่ก็ไม่กล้าบอกใคร เดี๋ยวหาว่าเราป๊อต
เลิกแถวได้ครับนักเรียนแยกย้ายกันไปเข้าชั้นเรียนตัวเองนะ
ทำยังไงดี อยากได้ที่ปรึกษาจัง หรือว่าเราจะทำเป็นป่วยในวันนั้น
นี่ นกกระจิบ เป็นอะไรอ่ะ เห็นหน้าซีดตั้งแต่อยู่ในแถวแล้ว
เอ่อ คือว่า อย่าไปบอกใครนะ เรา เรากลัวเข็มฉีดยามากเลยอ่ะ
ฮะ ถามจริง
กลัวจริงๆ กดดันมาก แถมแพนิคอีก
จะวิตกกังวลทำไม มันก็เหมือนมดกัดนั่นแหละ เชื่อเราดิ
โธ่นกกระจิบ ไม่น่าประมาทกับคำว่าอย่าไปบอกใครนะเลย ใช่แล้วค่ะทุกคน ประโยคเนี้ยมันอาถรรพ์มาก พอรู้เข้าหนึ่งคน มันจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไป อ้าว หัวเราะหัวไพร่อะไรกันจ๊ะ พ่อแม่ส่งให้มาเรียนนะ ไม่ได้ให้มานั่งหัวเราะ เพื่อนแต่ละคนดีๆทั้งนั้น ปากสว่างบอกต่อกันไป จนตอนเนี้ยรู้ทั้งห้องแล้ว เอ เจ้าพวกนั้นได้ทีขี่แพะไล่ หัวเราะเยาะยายนกกระจิบใหญ่เลยแฮะ นี่นกกระจิบ เธอไม่ต้องกังวลใจไปหรอกนะ เราว่าวันนั้นน่ะ ถ้าเธอกลัวแล้วก็แนะนำให้ฉีดเป็นคนแรกๆ อย่าไปรั้งท้าย เรื่องของเรื่องแม่เราเคยบอกมาแบบนี้น่ะ ไม่เห็นจะมีเหตุผลเลย ถ้าฉีดเป็นคนแรกก็เจ็บคนแรกนะสิ แต่ในทางกลับกัน ฉีดเป็นคนสุดท้าย มันก็จะกดดัน แถมทำให้เครียดหนักกว่าเก่านะ แล้วก็อีกเรื่องไม่รู้ว่าจะเชื่อไหม หมอน่ะ เริ่มมือล้า เริ่มเมื่อยมือแล้ว น้ำหนักมือมันก็จะไม่เหมือนเดิม ยังไงเราก็ไม่ยอมเป็นคนแรกหรอก อ้าวนกกระจิบ ลูกเป็นอะไรเนี่ยละเมอเหรอ ตื่นได้แล้วนะ ต้องไปโรงเรียน วันนี้แม่มีประชุมเช้าด้วย แม่คะ วันนี้หนูโดดได้ไหมคะ ที่โรงเรียนมีฉีดยา เมื่อกี้หนูฝันร้าย หนูฝันเห็นเข็มอันตั้งเท่านี้ โอ้ยฝันเป็นตุเป็นตะแล้วลูก ถึงหนีไม่ฉีดวันนี้ วันหน้าก็ต้องไปที่โรงพยาบาล ว่าแล้วเชียวยายนั่นไปต่อแถวเป็นคนสุดท้ายจริงๆด้วย ฉันไม่กล้าหาญชาญชัยที่จะไปเป็นคนแรกหรอก ฉันขอเวลาทำใจก่อน
ไงพัตเตอร์ นายเจ๋งอะไปเป็นคนแรกเลยกล้าชะมัด
เราถือคติว่าฉีดคนแรกๆน่ะดีแล้ว ถ้ารอนานๆ มันก็จะยิ่งวิตกยิ่งเครียด ในตอนนี้ยอมรับเลยว่าในใจของฉันมันเต้นไม่เป็นจังหวะ
นี่พวกนาย พวกนายลัดคิวขึ้นมาได้เลยนะ เราจะไปดูยายนั่นหน่อย สีหน้าอย่างกับอุกกาบาตหล่น
<laughs> ก็แง่แหละเขาลือกันว่ายายนั่นกลัวเข็มฉีดยาเข้าไส้นี่นา
โถเอ้ย โดนเจ้าพวกนี้ล้ออีกจนได้ เราสองคนฉีดเรียบร้อยแล้ว ไปก่อนนะเพื่อน
โอเคจ้า เดี๋ยวเราตามไป
ไม่นะ คุณพระคุณเจ้า กำลังจะถึงคิวฉันแล้ว นี่ สู้ๆนะยายนกกระจิบ
เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ หนู คนสุดท้ายมาเลย
แป๊บเดียวเองน่ะ ทำใจให้ปกติไว้
หนูจ๊ะ ยิ่งดิ้นแบบนั้นมันจะยิ่งเจ็บ
ไม่เอาน่ะนกกระจิบ เราอุตส่าห์อยู่เป็นเพื่อนเธอนะ อย่าทำให้คุณหมอกับคุณพยาบาลเขาลำบากสิ นกกระจิบใจเย็นๆ ถ้าเธอยิ่งดิ้น คุณหมอเขาฉีด มันจะยิ่งเจ็บนะ
เอาเถอะไม่ใช่คนแรกหรอกที่ร้องห่มร้องไห้แบบนี้ หมอไปมาหลายโรงเรียนก็มีแบบนี้เยอะมากเลย คุณพยาบาลมาจับเอาไว้
ค่ะ คุณหมอ ทีนี้เธอเชื่อเราหรือยังว่าเวลามีฉีดยาที่โรงเรียนให้ฉีดเป็นคนแรกๆ เข้าใจแล้วพัตเตอร์ ไหนมันจะกดดัน ไหนมันจะทำให้ฉันกลัวจนดิ้น มันก็เลยยิ่งเจ็บแบบเนี้ย นี่ไม่เป็นไรนะ เก่งมากแล้ว ตอนนี้เรารู้สึกหนักๆแขนข้างนี้ไปเลยอ่ะ ยายขี้แยเอ้ย น่าจะระบมแผลน่ะ เดี๋ยวสักพักมันก็หาย ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย